คนฉลาดพูดน้อยแต่ได้ใจคน คุณเคยสังเกตไหมครับ ในห้องประชุมที่มีผู้คนมากมาย คนที่พูดดังที่สุดอาจจะไม่ใช่คนที่ได้รับการเชื่อมากที่สุด แต่คนที่ได้รับการ ฟังและเชื่อมากที่สุดกลับเป็นคนนิ่งๆ เงียบๆ ที่พูดแค่ 2 หรือ 3 ประโยค แต่ทั้งห้องเนี่ยเงียบและฟังเขาแบบตั้งใจ ทำไมเป็นแบบนั้น เพราะคนฉลาดเนี่ยเขาไม่ได้ชนะด้วยจำนวนคำ เขาชนะด้วยน้ำหนักของคำและพื้นที่ว่างระหว่างคำพูดต่างหากครับ ที่ทำให้เขาได้ใจคน
นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง
เราถูกสังคมเนี่ยปลูกฝังมาว่า คนพูดเก่งเท่ากับคนฉลาด แต่ในโลกความเป็นจริงนะฮะที่มีความซับซ้อนของอารมณ์ คน ความสัมพันธ์ คนที่เลือกคำพูดต่างหากที่ได้ใจมากกว่าเสมอ คนฉลาดไม่รีบอธิบาย ไม่รีบแสดงตัว ไม่รีบพิสูจน์อะไรให้ใครดู แต่เมื่อเขาพูดทุกคำชัด ทุกคำลึก ทุกคำตรงประเด็น และทุกคำทำให้คนรู้สึกว่าเขาคือคนน่าเชื่อถือ คลิปนี้นะผมจะพาคุณไปดู 3 เหตุผลสำคัญว่าทำไมคนฉลาดถึงพูดน้อย และปิดท้ายด้วย 7 ทักษะที่คนฉลาดใช้นะเพื่อได้ใจคนโดยไม่ต้องใช้คำพูดเยอะเลย เรามาเริ่มที่เหตุผลที่คนฉลาดพูดน้อยกันก่อน เหตุผลที่ 1 เขาไม่ต้องรีบพิสูจน์อะไรให้ใครดู คนที่พูดเยอะเนี่ยมักกำลังพยายามทำบางอย่างให้คนรอบตัวเห็น เช่น พิสูจน์ว่าตัวเองเก่ง พิสูจน์ว่าตัวเองรู้ พิสูจน์ว่าตัวเองมีคุณค่า แต่คนฉลาดเนี่ยเขาไม่รีบ เพราะเขารู้คุณค่าของตัวเองดีอยู่แล้ว เขาไม่ต้องใช้คำพูด เพื่อสร้างความมั่นใจ เขาใช้การกระทำและผลลัพธ์ทำแทน ยิ่งเรานิ่ง ยิ่งเราไม่ต้องรีบ เสียงของเราเนี่ยยิ่งชัดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ เหตุผลที่ 2 เขาฟังเพื่อเข้าใจ ไม่ใช่ฟังเพื่อรอพูด คนทั่วไปเนี่ยฟังเพื่อหาจังหวะแทรก แต่คนฉลาดนะครับ เขาฟังเพื่อเข้าใจที่มาของคำพูด ที่มาของความรู้สึก เขาจะฟัง 3 ระดับนะฮะ ระดับที่ 1 ก็คือฟังคำนะฮะ ระดับที่ 2 ฟังน้ำเสียง และระดับที่ 3 ฟังความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ เวลาคุณฟังแบบนี้คนตรงหน้าเนี่ยจะรู้สึกว่าคุณเห็นเขาจริงๆ และแค่นั้นคุณก็ได้ใจเขาแล้วครึ่งหนึ่งครับ โดยไม่ต้องพูดอะไรเลย และเหตุผลที่ 3 เขารู้ว่าความเงียบมีพลังมากนะฮะ คำพูดเนี่ยทำให้คนชอบ แต่ความเงียบทำให้คนเชื่อใจ คนฉลาดใช้ความเงียบอย่างมีทักษะ เงียบเพื่อคิด เงียบเพื่อฟัง เงียบเพื่อสังเกต เงียบเพื่อให้อารมณ์สงบก่อนที่จะตอบ เขารู้ว่าการพูดผิดเวลาเนี่ยทำลายทุกอย่าง แต่การนิ่งให้เป็นทำให้คำพูดต่อไปทรงพลังขึ้นแบบหลายเท่าเลย เมื่อคุณรู้แล้วว่าอะไรคือเหตุผลที่คนฉลาดพูดน้อย ต่อไปมาดูว่าในการพูดน้อยของคนฉลาดนั้นต้องใช้ทักษะอะไรบ้าง ทักษะที่ 1 เลือกคำที่จำเป็น ไม่ใช่คำที่อยากพูด ก่อนพูดเนี่ย คนฉลาดถามตัวเองเสมอว่า คำนี้จำเป็นไหม ถ้าไม่ เขาจะเก็บไว้ก่อน ถ้าใช่ เขาพูดแต่จะพูดให้สั้นและลึก เขารู้ว่าคำพูดมีต้นทุน ต้นทุนทางอารมณ์ ต้นทุนทางความสัมพันธ์ ต้นทุนทางเวลาของคนฟัง เขายังรู้ด้วยว่าบางเรื่องเนี่ยปล่อยให้เวลาอธิบายจะดีกว่า บางเรื่องให้การกระทำอธิบายจะลึกกว่า บางเรื่องปล่อยให้ความเงียบแทนคำพูดจะมีพลังที่สุด ผมอยากให้เพื่อนๆนะฮะลองถามตัวเองว่าถ้าหากคุณจะต้องพูดอะไรบางอย่างนะสิ่งที่คุณกำลังจะพูดนั้นมันกำลังแก้ปัญหาหรือว่ากำลังจะสร้างปัญหาใหม่ ทักษะที่ 2 ฟังแบบตั้งใจไม่ใช่ฟังแบบรอแทรก การฟังของคนฉลาดเนี่ยเป็นมากกว่าแค่การใช้หูนะฮะมันคือการตั้งใจให้พื้นที่กับคนตรงหน้า คนฉลาดจะฟังแบบนี้นะฮะคือฟังแบบไม่ขัด ไม่ตัดบท ไม่รีบให้คำแนะนำไม่รีบสรุปแทน เขาทวนกลับเบาๆเพื่อให้คนพูดรู้ว่าผมฟังคุณอยู่นะทักษะนี้ทำให้คนฉลาดได้ใจคนเร็วมากเพราะคนทุกคนเนี่ยต้องการคนที่ฟังเขาจริงๆไม่ใช่คนที่รอแทรกลองถามตัวคุณเองนะครับว่าเวลาที่คุณกำลังฟังใครคุณกำลังฟังเขาหรือกำลังฟังเสียงในหัวของคุณเอง ทักษะที่ 3 ถามเก่งกว่าพูดเก่งคำถามดีๆนำพาความคิดคำถามดีๆพาคนเปิดใจคำถามดีๆทำให้คนรู้สึกปลอดภัย คนฉลาดถามคำถามแบบนี้ครับอะไรสำคัญที่สุดสำหรับคุณตอนนี้ มุมมองของคุณในเรื่องนี้คืออะไรครับถ้าเลือกได้คุณอยากเห็นอะไรเกิดขึ้นต่อ การถามทำให้เขาไม่ต้องพูดเยอะแต่รู้ข้อมูลลึกกว่าใครจากการตั้งคำถามดีๆเพื่อนๆลองจินตนาการกลับไปในเหตุการณ์ในอดีตนะฮะที่คุณต้องคุยกับใครสักคนแล้วคุณจะต้องถามคำถามคู่สนทนาของคุณเนี่ยคุณควรถามคำถามอะไรเพื่อให้คู่สนทนาเนี่ยเปิดใจมากขึ้นครับทักษะที่ 4 รู้เวลาพูดและเวลาพัก คนฉลาดจะสังเกต 3 สิ่งนะฮะก่อนพูด 1. สังเกตอารมณ์ของตัวเอง 2. สังเกตอารมณ์ของอีกฝ่าย 3. บรรยากาศของวงสนทนา เขารู้ว่าสิ่งที่พูดเนี่ยตรงประเด็น แต่พูดผิดเวลามันจะกลายเป็นผิดประเด็นทันที ที่สำคัญนะฮะคนฉลาดกล้าปล่อยให้ความเงียบทำงานแทนคำนะเพราะว่าความเงียบเนี่ยช่วยทำให้อารมณ์เย็นลงครับ สติกลับมา แล้วก็ทำให้คำพูดต่อไปเนี่ยมีน้ำหนักมากขึ้น 2-3 เท่าเลยทีเดียว หากคุณต้องเข้าไปร่วมวงสนทนากับใครก็ตามนะฮะคุณควรเตือนสติตนเองเสมอด้วย ประโยคต่อไปนี้ครับ นี่ใช่เวลาที่ฉันควรพูดหรือว่าฉันควรเงียบ ทักษะที่ 5 ใช้น้ำเสียงแทนจำนวนคำ ถึงพูดน้อยแต่คนฉลาดเนี่ยให้ความสำคัญกับโทนเสียงมาก เพราะน้ำเสียงคือภาษาที่บอกตัวตนของเราได้ชัดที่สุด เขาใช้น้ำเสียงต่ำลงเล็กน้อย ช้าลงนิดนึง แล้วเว้นจังหวะให้สมองคนฟังประมวลผล เขารู้วิธีทำให้คำสำคัญเด่นขึ้น โดยการลดน้ำเสียงลงไม่ใช่เพิ่มเสียง เพราะเสียงที่เบาและนิ่งมักมีพลังมากกว่าเสียงที่ดังและรีบ คุณเคยถามตัวเองไหมว่าคำที่คุณอยากให้คู่สนทนาคุณจำเนี่ย คุณจะพูดด้วยโทนไหน ทักษะที่ 6 ครับ ไม่ยุ่งดราม่าและไม่พูดลบเกี่ยวกับใคร คนฉลาดเนี่ยรู้ว่าทุกคำพูดลบคือหนี้สินของความสัมพันธ์ เขาจึงไม่ใช้คำพูดเพื่อ ลดคุณค่าคนอื่น เปรียบเทียบตัวเองกับใคร เล่าเรื่องแย่ๆของคนอื่นเพื่อให้ตัวเองดูดี ใส่อารมณ์ลงไปในประโยคในทางตรงกันข้ามนะฮะเขาเลือกพูดสิ่งที่ทำให้บรรยากาศดีขึ้นทำให้คนรู้สึกสบายใจขึ้นทำให้สถานการณ์เบาลง เพราะเป้าหมายไม่ใช่พูดให้ชนะ แต่พูดเพื่อให้เรื่องมันจบดีขึ้น สถานการณ์ดีขึ้น ดังนั้นทุกครั้งที่จะพูดอะไรนะฮะให้ถามตัวเองเสมอว่า คำนี้พูดแล้วทำให้สถานการณ์ดีขึ้นไหม และทักษะที่ 7 พูดเพื่อยกไม่ใช่เพื่อชนนะฮะคนฉลาดพูดเพื่อสร้างไม่ใช่ทำลายคำพูดของเขามักให้พลังแบบนี้นะฮะก็คือเสริมความมั่นใจนะให้กำลังใจชื่นชมอย่างจริงใจให้เครดิตนะฮะทำให้คนรู้สึกมีคุณค่า เขารู้ว่าการยกคนอื่นไม่ได้ทำให้ตัวเองเล็กลงนะฮะแต่เป็นการแสดงภาวะผู้นำและความมั่นคงในตัวเอง วันนี้ลองถามตัวคุณเองว่าพรุ่งนี้คุณจะพูดประโยคไหนให้คนตรงหน้ารู้สึกว่าตัวพวกเขาเนี่ยมีคุณค่า เอาละครับมาถึงส่วนที่จะต้องสรุปแล้วนะฮะผมขอสรุป 3 หลักคิดของคนฉลาดพูดน้อยนะฮะขอให้จำ3อย่างนี้ไว้นะครับ 1. พูดน้อยแต่ชัด 2. ฟังเยอะแต่ลึก 3. นะฮะใช้คำพูดเพื่อยกไม่ใช่ทำร้าย ถ้าคุณทำได้แค่นี้ชีวิตคุณจะเบาขึ้นความสัมพันธ์จะดีขึ้นและคุณจะกลายเป็นคนที่ใครๆก็อยากเข้าใกล้นะนอกจากนั้นนะฮะผมมีเวิร์กช็อปเพื่อให้คุณเนี่ยเอาไปฝึกให้เป็นคนที่พูดน้อยนะแต่ทรงพลังนะครับเวิร์กช็อปนี้ใช้เวลา3วันนะฮะเป็นวงรอบนะฮะวันที่1เนี่ยลองลดการพูดลงสัก 20% นะฮะอันนี้ก็ต้องสังเกตตัวเองนะฮะว่าควรจะลดอะไรยังไงนะวันที่2ถามคำถามก่อนพูด1ครั้งนะฮะ วันที่3เนี่ยเว้นความเงียบ 2-3 วินาทีทุกครั้งก่อนที่จะตอบใครก็แล้วแต่และก็ก่อนนอนให้ถามตัวเองว่าวันนี้ฉันใช้คำพูดเพื่อสร้างหรือว่าเพื่อระบายนะฮะเอาละครับคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะฮะไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของท่านด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง